เป็นวิธีการกู้ Facebook แบบไม่ต้องรับรหัสผ่านจาก Facebook นะครับวิดีโอนี้ผมจะมาสาธิตทำกู้ Facebook แบบไม่ต้องใส่รหัสผ่านนะครับ แบบไม่ต้องกรอกรหัสผ่านนะครับ แบบว่าระบบมันจะเข้าให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งเป็นเฟซที่เราเคยเข้าในเครื่องของเรานะครับ โอเคนะฮะลองมาดูกันนะครับว่ามันจะได้ไหมนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปนะครับ โอเคนะฮะมาที่ Facebook เลยนะครับโอเคนะครับทีนี้มาที่เข้าสู่ระบบบัญชีอื่นนะครับ แล้วก็ท่านก็กรอกหมายเลขโทรศัพท์ของท่านนะครับที่ท่านได้ตั้ง Facebook นั้นนะครับ ท่านก็ใส่ไปนะครับ หลังจากนั้นก็ กดรหัสผ่านมั่วไปนะครับ จากนั้นก็กดลืมรหัสผ่านใช่หรือไม่นะครับ ทีนี้ผมก็จะเลือกที่บัญชีของผมนะครับตัวนี้นะฮะ ทีนี้มันจะให้ โอเค ทีนี้มันจะมีสองทางเลือกนะครับ หนึ่งก็คือดำเนินการต่อในชื่อนะครับ สองก็คือไม่ใช่บัญชีผู้ใช้ของฉันนะครับ ก็เราก็มาเลือกอันที่หนึ่งเลยนะครับดำเนินการต่อนะครับโอเคทีนี้ มันบอกว่าคุณสามารถออกจากระบบบัญชีได้จาก ทุกๆที่ที่ปิดอยู่นะครับ ให้ฉันอยู่ในระบบต่อไปนะครับ สองก็คือให้ฉันออกจากระบบจากทุกอุปกรณ์นะครับอันนี้เราเลือกอันไหนก็ได้นะครับ ผมจะไปที่ ให้ฉันอยู่ในระบบต่อไปนะครับกดดำเนินการต่อนะครับทีนี้มันบอกว่า สร้างรหัสผ่านใหม่นะครับ โอเคคือมันจะไม่ได้รับรหัสผ่านนะครับมันจะไม่ส่งรหัสผ่านมาให้เรานะครับ มันให้เราสร้างรหัสผ่านใหม่เลยนะครับ ผมจะลองสร้างรหัสผ่านใหม่เลยนะครับ มันจะได้ไหมนะครับลองดูนะครับ โอเคผมจะใส่เป็น อันใหม่นะครับ ผมจะใส่แบบไหนก็ได้นะครับตามที่เราต้องการเลยนะครับ โอเค ผมจะใส่แบบนี้นะครับ เมื่อผมเลือกรหัสผ่านตามที่ผมต้องการแล้วนะครับผมก็จะกดดำเนินการต่อดูนะครับ ปึ๊บ ทีนี้มันจะบอกว่าจำรหัสผ่านของคุณนะครับ โอเค กดตกลงไปนะครับ อ่ะ นี่นะครับ ผมก็สามารถเข้าระบบ Facebook ของผมได้นะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับเป็นการเข้าสู่ระบบแบบมีเหตุผลนะครับ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ต้องเป็นเครื่องที่เราเคยเข้า Facebook ของเรานะครับ ซึ่งมันจะไม่ส่งรหัสผ่านให้เรานะครับ เราสามารถสร้างรหัสผ่านใหม่ได้เลยนะครับ โดยที่เพียงแต่เรากรอกเบอร์โทรศัพท์ถูกต้องนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องรับรหัสผ่านนะครับ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมด้วยนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับ และก็ต้องเป็น Facebook ที่เราเคยเข้าเครื่องของเรานะครับ ถ้าเป็น Facebook ของเราจริงๆนะครับ มันก็จะตรวจสอบให้เรานะครับ และอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่เป็นวิธีการกู้ Facebook แบบไม่ต้องรับรหัสผ่านจาก Facebook นะครับ มันจะให้เราใส่รหัสผ่านใหม่เลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ Facebook มั่นใจว่าเราคือเจ้าของตัวจริงนะครับ มันก็จะไม่ให้เรากรอกรหัสผ่าน ไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องใส่รหัสผ่านเก่านะครับ เรากรอกอันใหม่ไปได้เลยนะครับ โอเคนะฮะ ก็วิธีนี้ก็ลองลองไปปรับใช้ดูนะครับ เผื่อบางคนอาจจะเข้าได้นะครับ แต่ว่าความเป็นไปได้มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละเฟซนะครับ มันจะแตกต่างกันไปนะครับ โอเคนะครับ ไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ เผื่อมีวิธีใหม่จะได้แจ้งเตือนให้ท่านได้ทราบกันนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ